ไมโครเวฟนะครับ เขาบอกว่าห้ามใช้ภาชนะที่เป็นโลหะเข้าไปในตู้อบไมโครเวฟนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ นี่เป็นโลหะนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูผลว่าจะเป็นยังไงกัน เห็นประกายไฟแวบไหมครับ นั่นแหละครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นกระดาษฟอยล์บางๆของ โสมพลัส ยังเกิดประกายไฟนะครับ ทางที่ดีหลีกเลี่ยงที่เป็นโลหะ แล้วก็ ไมโครเวฟมันไม่ชอบโลหะอยู่แล้ว พวกคราบ อะไรที่ คราบน้ำคราบอะไรที่จะก่อให้เกิดสนิมเนี่ย ให้เราทำความสะอาดนะครับผม เพราะมันจะทำให้เกิดประกายไฟแล้วหัวแมกนีตอนเสียได้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นสาระก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ